สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูพญานาคนะครับ พญานาคตรงนี้ไม่ใช่วัดนะครับ แต่จะเป็น บริเวณตึกร้างนะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองคาย มาให้ดูรอบๆก่อนว่าตึกร้างยังไง คือตรงนี้เคยเป็น ตลาดเก่ามาก่อนนะครับ ตลาดเก่าเอเชียทีคนะครับของจังหวัดหนองคาย เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะครับ ยังเปิดทำการอยู่ แต่ตอนนี้เขาปิดนะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุว่าเขาปิดเพราะอะไรนะครับ แล้วก็มีพญานาคอยู่ตรง ด้านหลังนะครับ ของเอเชียทีคเก่านะครับ เนี่ยผมไม่คิดว่าจะมีพญานาคตรงนี้นะครับ เดินเข้ามาเล่น แล้วก็เจอนะครับ เป็นพญานาคที่ ปั้นโดยช่างที่มีฝีมือนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นช่างไหนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกัน นี่ครับ เป็นรูปปั้นพญานาคที่ไม่ใช่องค์เล็กๆเลยนะครับเนี่ย องค์ใหญ่ เจ็ดเศียรด้วยนะครับ ปั้นแบบ สวยงามนะครับ วิจิตรบรรจง ช่างปั้นก็น่าจะเป็นมืออาชีพ นะครับ ซึ่งพญานาคหน้าตาแบบนี้ก็คงจะเป็นสายของอาจารย์ปื๊ดนะครับ ดูท่าทางนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดรอบๆกันดีกว่า นี่ครับ ชื่อเจ้าปู่พญานาคนาคาธิบดีศรีสุทโธนะครับ และก็พร้อมคำ บูชาและก็พระคาถานะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ ไม่ใช่องค์เล็กๆ แล้วก็อยู่ตรงที่ร้างๆนะครับ เป็นตลาดเก่าเอเชียที่เก่านะครับ ซึ่งผมก็ ไม่รู้ว่าตรงนี้มีพญานาคนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ ถ่ายเป็น คลิปเก็บไว้ให้ดูนะครับ ก็ยังมีคนมานะครับ มากราบไหว้อยู่นะครับ มีธูปเทียน แต่วันนี้ฝนตก นะครับ ฝนตกทั้งวันมา 3-4 วันแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกมา มาดู เดินดูรอบๆกันนะครับ นี่นะครับ เกล็ดก็ปั้นได้สวยงาม นะครับแล้วก็ปั้นเป็นหินเป็นก้อนเมฆนะครับ ซึ่ง สีก็ใช้เป็นสี ขาวมุกนะครับ ซึ่งด้านบนก็จะปั้นเป็นพญาปู่ศรี นคราชนะครับ ศรีสุทโธนะครับ รายละเอียดของการปั้นนี่ละเอียดมากนะครับ ละเอียดแล้วก็สวยงามนะ ครับนี่ก็เป็นด้านหลัง ซึ่งรอบข้างๆนี่ก็จะเป็นคูน้ำนะครับทำเป็นสระน้ำล้อมรอบ นี่ สวยงามทีเดียวนะครับ ครับนี่ก็เป็นด้านหลัง ก็มีต้นไม้นะครับ หญ้าเกิดขึ้นด้านหลังเพราะว่าขาดการดูแล แต่สีของพญานาคนี่ยังไม่ตกนะครับ ดูเหมือนว่ายังจะ สีนี่ยัง ใหม่อยู่นะครับ ซึ่งด้านหลังก็ประดับประดากัดกระจกนะครับ ผมว่ามีความละเอียดและก็สมบูรณ์นะครับองค์นี้น่าจะ หลายแสนนะครับ พญานาคองค์นี้น่าจะปั้นมาในราคาหลายแสนบาท เพราะว่าดูจากงานแล้วละเอียดมากนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าอาจารย์ไหนมาปั้นนะครับ อาจจะเป็นช่างที่มีฝีมือนะครับ รายละเอียดเยอะมาก นี่ครับบริเวณรอบ สวยงามครับ ช่างปั้นก็ระดับมืออาชีพนะครับ ไม่ธรรมดา ตรงนี้ก็ค่อนข้างมืดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็มีเมฆ เหมือนคล้ายๆฝนจะตกนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นพญานาคราชปู่ศรีสุทโธของจังหวัดหนองคายนะครับ ตรงเอเชียทีเก่านะครับ ถ้าใครอยากจะดูก็เข้ามา ตรงที่เอเชียทีเก่านะครับ เข้ามาด้านในเลย เพราะว่ามันจะเป็นตึกร้างนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ